สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ วันนี้สาวในเมืองสว่างขับพามา ไหว้พระค่ะ วัดป่าภูก้อน วัดป่าภูก้อนนะคะ ไฮไลท์ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ พระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งไปชม ความงามของ วัดป่าภูก้อนนะคะ ตามมาค่ะ ไฮไลท์ของวัดป่าภูก้อนนะคะ ตามกิตติศัพท์คำเล่าลือ ว่าเป็นวัดที่พิเศษสุดของจังหวัดอุดรธานี ในพระอุโบสถนะคะจะมีพระพุทธไสยญาติ ปางไสยญาติปางนอนค่ะ สร้างด้วยหินอ่อน ตั้งแต่หัวจรดเท้า ยาวแล้วก็สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุด จะสวยงามขนาดใดจะพาไปเบิงไปชมค่ะ ตามมาค่ะ จะพาขึ้นบันไดนาคเลยค่ะ บันไดทางขึ้นกรุณาถอดรองเท้า เดินตามมาค่ะ ถอดรองเท้าแบบนี้เลย โอ้ยสงสัยจะได้ถอดถุงเท้าด้วยเลยมันเปียก จะได้ฟิว ใส่ใส่ถอดรองเท้าข้างบน จับดีๆกลัวลื่น เจ้านั้นคือจะเสด็จมา กรุณาถอดรองเท้าหน้าวิหาร
ไม่ถอดออกสิ
สวย สองฝั่งเลย มา ได้ถอดถุงเท้าด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นถุง ตอนนี้นะคะ สาวน้อยเมืองสว่างข้องช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล ย่างขึ้นบันไดมาเมื่อยเติบนะคะ มาถึงบริเวณ ลานหน้า อุโบสถ พระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี ทั้งนี้ท้าวเวสสุวรรณ ทางนี้ท้าววิรุฬหกเทวราช สวยงาม ไปจะพาเดิน หรือเอาความงามรอบนอกก่อนมื้อนี้มายามฝนค่ะ ฝนตกจักหน่อย แต่ว่าก็จะสวยไปอีกแบบก็คือ อ่ามองไปภูเขาก็จะเห็น ละอองฝนเห็นหมอกสวยงาม แล้วก็อากาศไม่ร้อนนะคะ จะพาไปเลาะ ไปไหว้พระ
หลังจากพาชมบริเวณทางด้านนอกแล้วนะคะ บาดที่นี้ก็จะพาเข้าไป ชมทางด้านใน อุโบสถค่ะ ที่สวยงามแล้วก็ไป กราบไหว้ ขอพรค่ะ พระพุทธไสยาสน์ ที่สร้างด้วย
มองไป
หยกขาวค่ะ เป็นการแกะสลัก สวยงามแล้วก็ มีความวิจิตรพิสดารที่สุดในจังหวัดอุดรธานี หรือว่าสิในประเทศไทยในโลกก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง งามงามเบิ่งแต่หลังคาโลด หลังคาก็สวยค่ะ นี่คือวัดป่าภูก้อนนะคะพี่น้อง วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานีจะพาเข้าไปทางด้านใน คัน ผู้ใดใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อ ที่บ่โป๊ก็ เปลี่ยนนะคะ มันก็จะมีผ้าถุงให้เปลี่ยน อันนี้คือเข้าไปทางด้านใน มันก็จะบูชา
ยานวดยานวดก็มีจ้ะ
ผ้าไตรค่ะ เพิ่นก็จะมี
ค่ะยานวดสูตรร้อนสูตรเย็น
รูปภาพ วัดป่าภูก้อนนะคะ
นานๆค่อยได้มา
พุทธไสยาสน์
บูชาค่าน้ำค่าไฟวัดป่าภูก้อน
ให้ สำหรับผู้ที่ มากราบไหว้สักการะบูชานะคะ
มันกำลังเก่าๆ
หนึ่งร้อยบาท
สาวน้อยเมืองสว่างรวมทำบุญค่ะ เพื่อ อ่า เป็นการชำระหนี้สงฆ์
ชาผ้าไตรค่ะ
เป็นการ บูชาค่าน้ำค่าไฟค่ะ
สิพาเข้าไป
จะพาพี่น้องเข้าไปกราบ ท่านผู้ใดมีโอกาสได้เดินทางมาถึง จังหวัดอุดรธานีนะคะก็อย่าลืมแวะมา วัดป่าภูก้อนนะคะ นี่คือพระพุทธไสยาสน์ค่ะ สร้างด้วยหยกขาว ตั้งแต่พระเกศเกศาพู้นละ ไปจนฮอดพระบาทาสวยงามใช้เวลา แกะสลักยาวนาน อ่า ตามที่สาวน้อยได้อ่านประวัติความเป็นมา ว่ามันสองปีพู้นละ แล้วก็กว่าจะขน ขึ้นมาบรรทุกขึ้นมา ให้ถึงพระอุโบสถวัดป่าภูก้อนนี่เป็นความยากลำบาก ต้องใช้รถนะคะที่มีความยาว แต่ก็สำเร็จ สวยงาม เพื่อให้ลูกหลาน ได้มากราบไหว้บูชา ส่วนมาก พี่น้องที่มาเที่ยวมาชมแล้วก็
เวียนสอง
มาไหว้พระนะคะ ก็จะเดินวน สามรอบค่ะ สาวน้อยก็วนคือกัน ในขณะที่เดินวนเราก็ชม ความสวยงาม ชมประวัติ ของพระพุทธเจ้า ประวัติการก่อสร้างก่อตั้ง วัดป่าภูก้อน กว่าจะมาถึงมื้อนี้นะคะ ว่าสวยงามแล้วก็ มีความเป็นมาจั่งใด ทางด้านบนนะคะ หลังคามันก็สวยสวย นะมื้อนี้มา เป็นวันหยุด แต่ว่าก็คนบ่ค่อยหลายปานใด อ่า ปกติถ้าเป็นช่วงท่องเที่ยวนี่คนจะมาหลายเด้อค่ะพี่น้อง วัดป่าภูก้อนค่ะ พระหยกขาว สวยงามอลังการ เป็นความ เชื่อความศรัทธานะคะ พระพุทธเจ้าปางไสยาสน์ค่ะ
หนึ่งเดือนนี้ครับ
เราก็จะ เวียนรอบที่หนึ่งรอบที่สอง จนครบสามรอบเราจังจะมา ไหว้นะคะ ก็มีคณะนักท่องเที่ยวมา มี คณะทัวร์รวมทัวร์กับสาวน้อยเมืองสว่างค่ะน้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็บ่าวนิว มื้อนี้ตั้งใจตั้งจิต
สามรอบแล้ว
อธิษฐานมา ไหว้พระมาขอพร เพื่อให้ เป็นสิริมงคลนะคะ ต่อไปก็จะได้ประกอบกิจการงาน ทำมาหากินทำธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรือง ลูกค้าหลั่งไหลมา มีความนิยมชมพร มีสุขภาพดี ทั้งร่างกายและจิตใจ ขอบคุณช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล นะคะ ที่พาเดินทาง ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวสายวัด สายวัดวาอาราม สายมู แต่ว่าตั้งใจเติบหนึ่งค่ะ จังได้มาฮอดวัดภูก้อนนะคะ
สวยคัก โอ้
คือความงามทางด้านนอกรอบบริเวณ
อันนี้ยังบ่ อยู่
มื้อนี้นะคะ สาวเมืองสว่างจะพาชม
สวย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 
ความสวยงามปานอยู่แดนสวรรค์
เห็นหมดมันบ่
สันฟ้าดาวดึงส์
ขึ้นมาค่อยๆเล่น
เพราะว่า รอบๆนี่นะคะ
ออกจากข้างในมาข้างนอก
อ่าค่ะ ออกจากทั้ง อ่า อุโบสถด้านในแล้ว เราก็มาเดินวนรอบนอก
ชมบรรยากาศด้านนอก
ชมบรรยากาศรอบนอก ชม
ตีข้องก่อน
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า
ลั่นคล้องฉลองชัยก่อน
ลูกนิมิตเนาะ ก็เป็นหินหยก อ่า ตีของลองเป่าให้โชคดีมีชัยแหน่จักหน่อย
สังโฆ
เสียงฆ้องก้อง
สาธุ โด่งดังมั่งมีร่ำรวยถูกหวยสามสิบล้าน
กังวาน ให้ชื่อเสียงโด่งดัง
เป็นหยก
เป็นนักจัดรายการเสียงดังสถานฟ้า
หยกสีที่สวยที่สุด
ไปอีกยาวนาน แล้วก็ให้ช่อง YouTube จำลองลิ้นเงินชาแน
โอ้วันนี้เริ่มเป็นเบยๆออกแล้ว
ล ช่องดีทิปเก้าดี
มาชมหมอกด้วยค่ะชมหมอกบัดนี้
ก้าวหน้ามีคน ชมเนาะค่ะ อ่า
อยู่กับที่ฟ้าเอ้า
รอบนอกสวยบ่ค่ะพี่น้องสวยบ่
บึดเดียว แดดมาบึดเดียว
มองไปไกลๆก็จะเห็นภูเขาสลับซับซ้อน
หมอกเริ่มเป็นจางๆ
แล้วก็ มีหมอกค่ะหมอก
สวยมาก
เมฆ อ่าว่ามันจะลดฟ้าพุ่นละสวยงามแท้ๆนี่คือวิวรอบนอกวัดป่าภูก้อนนะคะ
สวยไหมคะ ข้างนี้ก็สวยวิหาร อืม ยอด
ขับรถขึ้นมาแค่ อ่า เป็นภูเตี้ยๆเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าบัดขึ้นมาแล้วบัดสวยแล้วก็
ทางนี้ก็สวยวิวธรรมชาติป่าไม้ภูเขา
สูง
อู้ย
สวยงามอลังการ อ่อนซ้อนแท้ๆ อ่า วัดป่าภูก้อน ผู้ลางคนสิถามว่าวัดป่าภูก้อนอยู่อำเภออะไร อยู่ที่อำเภอนายูง
ธุดงค์เพิ่นมาเพิ่นก็มาพ้อมาเห็นเพิ่นมาอยู่แล้ว
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
อยากเฮ็ด
จะมีแหล่งท่องเที่ยว
จ้ะ
ไฮไลท์ที่สวยงามที่สุด
จากที่สาวเมืองสว่างนะคะพา
ก็คือวัดป่าภูก้อน
ไป ไหว้พระพุทธไสยาสน์นะคะแล้วก็พาชมบริเวณรอบๆแล้วมื้อนี้บรรยากาศสวยงามที่สุดเลยนะคะ
ใคร
อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาชม ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ จะพาไปเที่ยวไปชมหม่องอื่นต่อไป ขอบคุณที่เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ